สวัสดีครับทุกคน มาตามสัญญานะครับมื้อนี้มาซื้อกางเกงไปให้อีตาครับ ถึงราคาจะบ่แพงด้วยใจเต็มร้อยนะครับได้แล้วครับไปแค่สองตัวก้อนครับ งบประมาณบ่ค่อยหลายครับ <laughs> ซ้ำใดก็ดีเบิดแล้วเนาะทุกคนว่าปะ จ่ายตังค์เรียบร้อยครับ ไปกันครับ แล้วมาบ้านแล้วครับ เอาของมาไว้ก่อนครับแล้วที่เอากางเกงไปให้ตาครับ
หาได้อีหยัง
เอ้ย เสื้อกับกางเกงสองตัวครับ แล้วมึงซื้อหรอครับสุดไหมครับว่ามันใส่ได้พอดีบ่ล่ะนะ ไปครับไปหาอีตากันครับ อีตา มา เอา บอกว่าซื้อกางเกงมาให้เนี่ย
เอ๊ะ
ยาย ยายเอาหมากปะนี่ เอานี่ของตา กางเกงแต่ซื้อมาให้สองตัวแต่ซื้อสินมาให้ยายแล้วล่ะก็ต้องซื้อกางเกงให้ตา จะมาวางซื้อให้ตาตานะบักลาซื้อให้ยายแล้วนะ ก็ได้หมากพี่ดอกปะนี่
กินเขาไปละครับ มาลากินเขาไป
แล้ว ลองใส่มึงมันจะเป็นจังไหนรอบ่ เอาใส่
เนี่ย
เออใส่จังสิละมันจะคอยตัวใหญ่ดี นี่ ติดกระเป๋าเป็นสีชมพูด้วย
ลาว่ารอว่ากัน
หลาวาโลโบ
รอดู ทุกคนมึงตาอ่ะ ใส่ส่วนกันตั้งสามตัวไหม โอ้ย
เดี๋ยวเราก็ถอดออก
มีตังค์ว่าหลายเอาสักนี่ก่อน
ครับ
ซื้อเดี๋ยวมือหลังที่ซื้อเสื้อ อีตาแล้วก็เสื้ออียาย ยายลาที่ซื้อเสื้อมากระเล่งให้ยายแล้วลาที่ซื้อแขนสั้นให้ตา อันนี้แล้วก็ซื้อไม่กัน
เขาสี่คนเขารุ่มสิตีแบบเจ้าของผู้เดียว
อยู่ไสไผจะตี
มาท็อปอีแก้ว อีนุ่มบีนมือเนี่ย
เป็นหยัง
เขาบ่อยากให้เรียนน้ำแล้ว
พี่หนุ่มไม่ได้สิตีพี่หนุ่มมันพี่
เออนั่นละตัวนู้นน่ะ
ไปเล่นน้ำเขาเขาสิลุ้มตีติล่ะ เขาลุ้มเขาสิตีบักหลากลับบ้านตัวล่ะจะไปเล่นน้ำเขาทำไม ฮู้บ่
เราไปซื้อหมากกับยายมา เราว่าสิยกเป็นพวง แต่ว่าบักหล้าบ่มีเงินซื้อ
โอ้
หมากมันก็แพงเนาะ ที่ถ้าซื้อยกพวงนี่บ่แม่น 2-3 พันพุ้นติ
คักว่า
นี่ 100 200 บ่ลูก
ถือมาให้เจ้าตัวนี้เด้อทีหลังอะนะ
ของคนเฒ่านี่ ของคนเฒ่าบ่มีดอกนี่ มีแต่ของเด็กน้อยวัยรุ่นแล้ว
ไหนเด็กน้อยวัยรุ่น
นี่
เป็นวัยรุ่นแล้ว
มาแค่นี้แหละครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ